เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อนนะว่าเหมือนเขาจะขึ้นมาหรือเปล่า
มันถ่ายวิดีโอ เอาให้โจดู
ถ้าไม่มาก็คือไปเลยนะไปเลยนะครับเราไปเลย
โอ้ย
ผมให้โอกาสเขาอีกแค่ครั้งเดียว
เอาไว้ดูเองในอนาคตก็แล้ว
เขาบอกว่าให้
ไอ้ทำท่าแมวขอร้องเหมือนเมื่อกี้สิ
นะ
นั่นสีแมวสีขอร้อง
ถ้าตามการคาดเดาก็คือบน
อุ้ย
บน
อ้าวผม
สวนสาธารณะคือตรงไหนนี่เลยเหรอ
นะ
เวอร์อย่างน้อยมึงก็มากูหน่อยดิอ๋อนี่เหรอปะนี่ปะ นี่ปะหรือเปล่า
แล้วกัน
ปล่อยแม่งไปแล้วกัน
เก็บไว้ดูเก็บไว้ดูหนูดู
มันไม่อยากมากับเราปล่อยแม่งไป เดี๋ยวเราค่อยเปิด map ดูเรื่อยๆนะสำหรับ quest นะครับเผื่อจะมีอะไร เข้มข้นเจ้มจนนะเหมือนนมข้นนมข้นหวานอะไรอย่างนี้
ได้ไหมคะ
อันไหนเอ่ย
ไหนเอ่ย
ตัวไหน
ตัวไหน
ที่มันเป็นห้องกระจกอ่ะติด
เราโดจักรยานมานะฮะไปเถอะ
หันหน้าติดกับฝั่งข้างตึกบิ๊กซีอ่ะมันจะเป็นห้องกระจกตรงอาคารโมเดิร์นโซนตรงที่โซนโทรศัพท์อ่ะ
มีติ๊กตอกด้วยนะฮะสนุกสวรรค์ ส่วนผู้หญิงเราไม่ช่วยแล้วนะฮะหมั่นไส้
ตรงที่ว่ามันจะเป็นเข้าไปในตัวบิ๊กซีเหรอคะ
นะฮะ ตรงนี้มีห้อง crafting นะฮะเดี๋ยวเรามาแวะ
ไม่ตรงข้างบิ๊กซีมันจะมีโซนขายโทรศัพท์ที่มันเป็นตึกมันเป็น
crafting นิดนึงนะฮะ เปิด
ร้านทัศวัฒน์โมบายติดกับถนนเลยมันมีประตูทางเข้าเลยพี่ไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าพี่หนุ่มเอารถไปประจวบ5-6
มีตะปูนะฮะกับ นะก็อันนี้ก็รู้อยู่แล้วเนาะ
วันอ่ะ
ห้องนี้ก็รู้เลยนะว่ามันให้ทำอะไรนะฮะ
พี่หนุ่มไปประจวบพี่ไปไหนมาไหนพี่ก็กลับแท็กซี่ตอนเนี้ย
skip ไปเลยแล้วกัน ลุงแชสนะฮะลุงแชสนะกับ
เอาไปทิ้งไว้หาพี่ปิงไงให้พี่ปิงลองหาให้ดูพี่ก็ไม่มั่นใจว่าพี่แกจะหาให้ได้ไหมแต่ลองเอาไปให้พี่แกหาให้ดู
ลุงแชสกับนายชัก มันเข้าเหลือเกินนะ บอกจะเป็นคู่หูดูโอเลยนะแชสกับชัก ซีรีส์ใหม่หรือเปล่าแช
ร้านพัสวัตโมบาย
สกี้กับชักกี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะตายเพราะอย่างตะกี้แหละนะ
เอ้า
ฝนถ้าไปตั้งบิ๊กซีประมาณกี่บาท
ฮะคือ ไม่ ได้โดนซอมบี้กัดนะ
ก็บอกว่ามาจากพี่แล้วกัน
จะโดนทีมเดียวกันเนี่ย
ให้แกคิดราคาพิเศษให้
ทำ damage ใส่นะก็ตาย
บอกว่ามาจากพี่
ส่วนใหญ่เท่าที่เล่นนะ
เอาน้องหญิงถ่ายต่อเหรอ
แต่เลเวลก็เก็บได้ดีนะ ตายหมด แต่เรามี inventory ที่เยอะขึ้นนะครับเราก็สามารถเก็บของและ crafting อะไรดีๆได้มากขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องเครียดอะไรมากมายเลย อันนี้ใหญ่เยอะใหญ่ด้านหน้าใหญ่เลยครับ
แค่นี้เหรอ พอยัง
ไม่
พอยังลูกป่ะพอแล้วแหละ
เอานะ